บี มานอนดมดากอิหยังเขา โอ้ยเนาะ <laughs> เปลี่ยนท่าอีกแล้ว <laughs> สู้กันนอนห่างกันเนี่ยก็ได้ดอกสีคือกันคัก อันผู้หนึ่งอะดำหลายหลายดำครึ่งตัวพู้นผู้หนึ่งอะ <laughs> อันผู้หนึ่งน่ะแต้มไว้ นอนน่ะพุง <laughs> พุงเพิ่นแหมอ้ายเนาะ ฝันดีจ้า <laughs> ฝันดีนะคะ ฝันดีนะครับ